<coughs> อยากอายคนเด้
ไอไหมบ่หมอออกเด้
เด้โอ้หมอออกเอง
ล้างสองมือ เห็นมือพยคุณไปส่งพยคุณ
โสรถรถโส
รถรถตำ
เรื่องเจ้าเอิญไผ
มันบอก ไอ้สาย
โอ้ แดงแดงไปแดงบายบายแดงส่งแขกไอ้แดงรู้หน้าที่เบิร์ดทุกคนผุนผุนส่ง
แขกส่งแขก
ส่งแขก นี่โสรถรถโสรถตามตามโส โสเอ้ย
อมอม
เอ้ยอุ้มไปไหนลูกไม่เอาหรอกยายร้อน มันร้อนมันแดดแดดร้อนมากเราไม่ไป ถ้าเราจะไปเหรอ
โจหาน้องก่อน
โจโจ
หาน้องก้อนนี่โจโฉอยู่
โสมาหาน้องก่อนแล้วเตะเขาจากลูกก็สองลูก
จอดดีก้อนนี่หาน้องก้อนน้องโจโฉอยู่นี่
ลูกที่สามผู้ใดเตะก็
นี่อยู่เสือไปน้ำอยู่มันว่ามีน้ำมีแต่เศษเศษ ฮะบ่ไปโจเด่นน้ำน้องบ่กันอ่ะ
อุ้มเดียว
เด่นน้ำน้องเด้อ
ไปไหน
อุ้ม
บ่ไปก็เล่นน้ำน้องอยู่นี่ละ
น้องซอยแตน
โอ้ไอโซไอโซเดินเห็นมาน้องอีกลงน้ำเหรอไอโซ ไอโซไปหาเหรอโอ้ย นั่น รองเท้ามาใส่ โอ้ผู้หนึ่งเป็นไหนล่ะผู้หนึ่งตื่นหมดทุกคนละค่ะตอนนี้ ตอนนี้ตื่นแล้ว ตื่นแล้วจ้า มัดผมทั้งก้นให้แน่ผุนผมยางออก โอ้ยตื่นแล้ว
กินไหมติ ยังไงของใครหล่นนี่ นี่ ไอ้โสอังจับเนี่ย
ไอ้โส ไอ้โสมันก็คือไอ้โสมันก็ได้
น้องนอนกันไหมเนาะ
เอามันคือเตียงลงไปสั้นขาตั้งเขา พอมาจับขึ้นไหมเนี่ยพอ
ตั้งไว้
อ้าวรถผู้ใดอีกโอ้ลมแข็งมาแลนแห้งแท้โอ้ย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 บอกแล้วเบาๆแน่โอ้ยโอ้ย บอกเบาๆแน่
มาถ่ายรูปกับหลานมาตลาดมาแต่เมื่อกันโทรมา
ไงง่องเลยพ่อใหญ่เอ้ย
อาจารย์
จ้า
กล้วย
โอ้กล้วยโอ้ยกล้วยไม่กล้วยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ส้ม
เออก็จมเลยแหละกล้วยกล้วยบ่ลืมเขา
ส้ม
จ้าจม
มาถ่ายรูปขนาดออกมาเถอะมันก็เขาโทร
น้องพลอยบอกว่าจมจมนะคะนี่
น้องพลอย อันนี้พลอยใช่ไหมคะ
พลอย
โอ้โน่นอันนี้
ดูดูนะดูยาย ยายจะมาหา ยายบ้านหลุบเรามาหานะคะ
คนตากับว่าได้อะไร คนตากับว่าได้เห็ดไหม
เออ
ให้พ่อกับแม่ติ
ไปบอหนูไล่สด
ไว้มาผมไอ้โสสิไอ้โสมัดผมใหม่ไอ้โสมัดผมให้น้องพลอย
เห็นที่เราเบิ่งที่เรา
ไอ้โสมัดผมใหม่ ไอ้โสมัดผมใหม่
เมื่อเห็นกับสิว่าไม่เย้มุนว่าอีหางมื่นกูก็สิว่า
<laughs>
ยังบ่มาสิมาจักเสีย
โนโนโน โอ้ มันเปียกเลย
มันโอ้ ข่อยล้างน้ำเมื่อนั้นมันได้หลูบลง
มันเอาเปลี่ยนห้องหน่อย
เออ นั่นละบัดนี้ เออ นั่งบัดนี้ เอ้ย ดีให้มัน
ไอ้โซมัดผม
นั่งลงไปมันเจ้า เออ
มาเร็ว
เอาในรถตามมาให้อยู่
ผู้บ่าวเมืองหนองคาย อยู่นี่ล่ะ อยู่ไทยแม่ไส้
ไปก็ได้ค่ะแม่
จ้า
เดี๋ยวจะมาใหม่
สวัสดีค่ะ
พ่อกับยายพอดี
เออ นั่นล่ะ เพิ่นก็อยู่ผู้เดียว เพิ่นก็เอาลงสักถุงหนึ่ง เอาถุงหนึ่งก็ได้มั้ง น้ำ ไม่รู้ว่าทางพุ่นมีบ่ เออ เอาใส่ เอาใส่
บ๊ายบาย
อ่า
เอาร้องเพลง
แล้วก็เอาใส่ในครัวถุงหนึ่ง
อูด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  ร้องเพลงใหม่ครับ อูดอูด บอกไม่จางแต่ตัวยายนั้นต้องห่างไกล
เฮ้ย
ฟังใจ
เออ
หลายปีผ่านไปยายยังคอยท่า
เออ
เราฟังเก่า
เออ
เคยบอกฮักรักแพงแก้วตา
นั่นนะ
วันนี้ยายหวนขึ้นมา
นั่น
อยากให้รู้ว่า ยายนี้ยังรักน้องพลอย
เออ รักน้องเพชรน้องพลอยด้วย น้องเพชรด้วย
ร้องเพลงนี่เหรอ เมื่อกี้ว่าไปเตยบ้านเจ้าอยู่
เออ
บ๊ายบาย
ยายเป็นญาติบ้านห้วยเตยนะคะ พอดีมาทำธุระก็เลยแวะเข้ามาหาหลาน
นึกว่าไม่อยู่บ้านเดี๋ยววันน่าจะมาใหม่
<laughs>
มาฝาก นึกว่าอยู่ขอนแก่น
อันนี้ครูเปียดิ นี่ยังไม่เป็นบ้าหลายเด้
<laughs> บัว บัว คนชอบเสียงเพลงไม่ใช่ผีบ้านะคะ
น้องเป็นสาวไหน น้องเป็นสาว
คอนอะไรลูก คอนอะไร คอนอะไร ร้องเพลงนำหนูมาได้ไหม กล่อม เพลงกล่อมไหม มานำรถไหม
เพลงนั่น อัน โอ้ แม่หนู โอ้ย ข่อยนอนว่าข่อยหาย ข่อยขึ้นกว่าข่อยอัน ขึ้นกว่าอัน อยู่ไกลเนาะ เปียอยู่ขอนแก่นดิ
เต้
อยู่ใกล้บ้านหมู่เจ้าน่ะ
โอ้ อยู่
สอนอยู่ขอนแก่น
เต้
เออ แต่ขอนแก่น โอ้ ไป
บ๊ายบายยายก่อนลูก บ๊ายบาย
ถ่ายรูปคนสวย
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
ยายไปแล้ว ยายไปแล้ว เอา คือเว้าบักทันไป โอ้ย ปวงอีหลีเนาะมื้อนั้นเนาะ นั่นล่ะ เอาบักทันให้นะ ยายยานเอาไหมหั่นน่ะ
ให้ตาเดียติ
จ้า เอาเก็บใส่ ยังได้
ก็ร้องเพลงตาเดียว่าบางเพลงที่บ่ให้ตาเดีย มันมีเมียเนาะข่อยได้ร้องเพลงนี้
วางกันเดี๋ยว
อ่ะแม่อยู่ถุงยางอันแม่หนูเอาให้แม่แม่ถูกเออนั่นนะน่ะ
คนรอแนวมันพ่อแท้น้อย
เออ
สั่งทำใจให้เหินห่าง
อ่า
สั่งมา
แม่จะร้องเพลงอ่ะลูกสาวจบจะเพลงไป
ฮะ
จะร้องจบจะทั้งบ้านอ่ะป้าเจ้าคือร้องออกไอดอลไปเนาะ
เตี้ย
ร้องจบเปิดได้ทั้งเพลง
อะไรลูกอ๋อมะขาม โอ้ยลาข่อยย่างเก็บมะขาม
ร้องเพลงมวน
เพลงเพิ่นออกภาษาน้ำตาล้มน่ะม่วนดี
มะขามสุกกว่าต้นอีกไหม
เอาพุทรา
จ้าได้ไงลูกจ้า
เมื่อใดของมาฝากกันเลย
เอามาจัง
จ้า นี่ไงลูกนี่ไงนี่ไง
ไปแล้วนะ
เก็บมะขามบ๊ายบายยายก่อนหวัดดีค่ะก่อนหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะก่อนค่ะ เออ
อุ้ยมาเอานี่พนะยายอุ้ยร้อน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 รองเท้าไม่ใส่ร้อนค่ะร้อน
เอาอีล่ะเอาไปกินเจ้าไปให้ทานนี้จะกินจะมา
ก็จะขอ10 นาทีไม่หนู
มันค่ะไอ้หนักค่ะเขาจะคว้ามาแล้วเสียหายเอ็นอยู่บ้านสารคามผุนมูนี่เขาเป็นกลุ่มเอฟซี
โอ้ยฮ้อนตีนฮ้อนตีนแม่รองเท้าบ่ใส่
ไปเจ้ามาโคตรแท้
เอาพุทราไปไหนเนี่ย
ป้าวันนี้
ไม่รู้ให้ยายบอก
เราพุทราให้ง่ายๆนั่น
โอ้ไปให้ยายตลกไหมไม่ใช่ยายนี่เขาพูดผิดนะ
เอามาเอา
ไม่นี่เออเขาคิดว่ายายนี่
เจ้าจะให้เขาย้ายแบบนั้นพอไปแสดงที่บ้านมันอยู่บ้านเป็ด
ยาย
ไปเอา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 กับแม่แตน
อุ้ยแม่
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออยายเถาให้
บังดูยายเถา
อุ้ย
มันยากเอามันไม่ใหญ่เอาอีกกัน
เอาลูกเล็กเอาลูกเล็ก
ร้อนร้อนเข้าร่มหน่อยเข้าร่มหน่อยแล้วเข้าร่มหน่อยค่ะ
มาได้ยินเสียงไฟมั้งมันมาเล่าได้ยินเสียงไฟว่า
ยินเสียงล้ำถึงจะเนาะก็สิว่าฟัง
ล้ำ
หวานบ่หนึ่งละติ
เป็นเด็กน้อย
โอ้นี่กินของปืน
อายุยังหน่อยเดี๋ยวนี้ไป70ไปเป็นหมอลำน้ำของ
จ้าเอาสิลูก
เราซ้ำนี่กับแม่อยู่ไหนฮะ
ใจเกินร้อยอันที่ใช้ว่าบ่มีดอกคนหนุ่มมิจะรุ่นแม่เออรุ่นยาย
แม่แตน
จ้า
แฟนคลับเพิ่นมีแต่สุรุ่นเจ้ามาแต่ว่าแฟนคลับของแอนน่ะมีแต่รุ่นวัยรุ่น
ขวัญใจวัยเกษียณนู่นนะ
แม่ที่ดีแล้วสวย
นอนตื่นละติ
ไปแล้วนะสวัสดีโชคดี
จ้าหุ่นยายรอไปเล่นน้ำเขา
เอามาให้ตากินไม่ต้องไปงั้นเอามา
มันเรียนที่จากเขาสิว่าหันมันยางเขามาเนี่ย
โอ้ยรองเท้าแม่
อย่าไปทำอย่างนั้น
เดี๋ยวเอาตังค์ไปให้แม่บ่ได้เอาตังค์มาให้ตาพ่อไม่มีน้ำ สองถุงบอก
ไปเล่นนักแน่เห็นว่านี่ใส่กับ
สองถุง ครับ
เอาตังค์ไหมคุณตา เอาตังค์ไหมคุณตาเอา
ไม่เอา นี่ยายจะนั่งตรงนี้ก่อน
โอ้ย
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย
โอ้ย เอาตังค์ไปค่าน้ำแข็งตาเอาลูกเอาเพชรเอาเพชรเพชร
โอ้เอาพุทรามาให้ตากินหน่อยลูกนั่น
ตาไปตากินเลยเอาตังค์ไปคุณตาเด้อเอาให้คุณตากินน้ำ
เอาพุทรามาให้ตาหน่อยเอาตังค์ให้ตาโอ้ยใส่ได้แล้วเด้อพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะ
นะ
เอาให้ตาขอบคุณค่าก่อนลูกขอบคุณค่าด้วย ขอบคุณค่าก่อน โอ้ย
วางลงวางลงวางลง
โนโน่ปนาแตน ว่าใครเห็น
มาหมดนั่นแหละ
ครับ
เอาให้หนูกินอะไร
นั่งมาเลย โอ้ยทำไม ก็นี่บ้านยายเนาะ
เอาไอ้เนี่ยน่ะ
นี่ไงบ้านยายนี่ ยายไม่ใช่คนขี่รถนั่งรถได้
ฮะ
เอายายออกมาอีกแล้ว
โอ้ยวิ่งเลยอ้อ <laughs> วิ่งใส่เลยจ้าก่อนจ้าเอ้ย
ใช่ป่ะ
ยายเอาตังค์ให้จ้า
ยายขอถ่ายรูปหนึ่งได้
<laughs>
เจ๋งเหรอ
ขอบคุณค่ะ
เออ
นาก่อนน้องไม่จ่ายทีหลังก็ได้
ระวังรถนะคะระวังรถนะคะรถมา
ก็บอกจะมั่นไง
เห็นคนอยู่ในแนวบ้านฉันว่านี่บ้านยายอยู่นี่ ค่ะ
บายบาย บายบายค่ะ ดูเขาจะให้ใครได้ยายเขาจะให้ใคร
ลองตังให้ใครเก็บไว้ให้เนาะ
เอ้ยขอบคุณค่ะเอาขอบคุณค่ะด้วย โอ้ยไหนนี่หน่อย เฮ้ยบาย <laughs> บายบายรถน้ำแข็ง
เดี๋ยวรอ
ความสูงความสูง
ยายก็จะกลับบ้านยายหลังนี้ยายก็บายบาย นี่บ้านยายออกตรงนี้แล้วรถก็กลับไป
ให้รถกันไปก่อนลูกให้รถไปก่อน
ก็เดิน จำได้
เอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปบนก่อนแล้วไปเอารองเท้ามาใส่ด้วย
นี่เอา
อยู่
ใส่ที่
ของแม่มดเด
เอ้าที่ว่าไงแบบนี้ด้วยล่ะ
มันมีสองรุ่นไงแม่
โอ้
แต่คอยว่าชอบดอกรุ่นนี้มันต้องรุ่นกลางมันถึงอร่อย
เดี๋ยวน้องยังไงก็ได้กินเอาที่ทางหัวไม่เห็นได้
โอ้นั่น
จะน้อยก็ได้กิน
ทานเดียวกันเนี่ย
แล้วมาเสียวเสียบอยู่คุณลูกนึง
ไม่ถ้าเจ้าน่ะ
อย่านะ
ยาย เฮ็ดข้างไปทางเจ้าข้างนึงไหมยาย ยาย
อย่าน้องเพชร
เฮ็ดข้างไปทางเจ้าข้างนึงแล้วเจ้าที่กินอยู่ฝั่งนี่มันค่อยกินฝั่งนี่
จะดีเลย
เออนั่น คือต้นมันอยู่หันหรอ อ่ะบายบายยายก่อนลูกบายบายหน่อยบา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 ย บายบายค่ะ
แก้วนี่ไงขันแก้วเล่น ขันแก้วจะกัดเล่น
บ๊ายบาย ฮะ
แอดพลอย ทีนี้ยายจะกลับบ้านนะ
ยายจะกลับบ้านแล้วนะ ยายอยู่ บ้านยายอยู่ไหนนะ
ยายไหม นี่บ้านยายอยู่ใกล้ๆกันนี่
เออ เออกลับบ้าน เขาบอกกลับบ้าน
โอ้ย กลับบ้านก่อนแล้ว ไปขี่เปไป ไปขี่เปเด้อ นั่งเปเด้อ
แขนเสื้อคือตกแท้
จ้ะ
มันต้องมัดใช่ไหม
นอนมื้อละจักเทื่อ
เอามื้อละเทื่อนี่ แต่ว่ามื้อนี้ ฮะ
เออ มันก็กินตายนี่ละ มันเข้าไปในบ้านนะเนาะ
ยายกลับบ้านก่อนนะ
โอ้ ลืมหูดซิป ยายลืมหูดซิป จำได้ ไม่ ข้อยสิไปเข้าห้องน้ำมั้งหั่น เออ ข้อยสิไปเข้าห้องน้ำมานี่ ข้อยเลยว่า แม่มึงนี่พะนะ เลยมาเบิ่งกางเกง โอ้ย ยายลืมหูดซิป ข้อยว่าจั่งซี้ ข้อยเลยหูดอยู่นี่ แดง
บ่กัดมันบ่
บ่ แดงบ่กัดน้องเด้ เบิ่งแดงผุนลาก ลากไป
บ้านยายจำไว้
ไม่เป็นไรนะคะ หมาบ่เป็นหยังเด้อค่ะ
โอ้ย ยายเดินกลับบ้าน
หมาไอ้แดงบ่เป็นหยังเด้อค่ะ เป็นมิตรกับน้อง เออ แดง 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 อ่ะ โน โน เบิ่งยายไปแล้วผุน ไปเบิ่งยายก่อน อุ้ย เอาเก็บบักขามมาให้ยายนะนี่ นี่เก็บบักขามมา ผู้ใดพ่อ
แม่นาง ไปลืมบักขามบอกโทรมาให้ข่อยนะ บอกกินได้นี่แหละ
หลุด ยาย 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 ยายไวๆ เขาบอกยายไวๆ หนุนยายไปแล้ว หนุนยายไปบ้าน ยายข้างบ้านเราเลยนั่น ยายมาเล่นด้วย คือเมียไวแท้ไหม โอ้ย ไหนลูก โอ้ย เอี้ย เอ๊ะ คิดดิ ยายแมงอันนั้นเหมือนไปต้นไม้นั่น ต่อย ต่อยมาให้หลานเล่นกันนะ มันหนาว เด้ อีใสเนาะนี่เนาะ โอ้โห ใครตด <laughs> ก้มลงไปตดเป็ดไปนึง โอ้ย อะไรลูก โอ้ย ส้มเอียเอีย เอ้ย นู่น พี่น้องเพชรขึ้นไปน็อกดาวน์ น็อกดาวน์ อ๋อ จะขึ้นไปน็อกดาวน์ ดูเขามีบันไดแล้วนะ เอาเดินไป เดี๋ยวยายไปเอารองเท้ามาให้ก่อนเด้อ เปิดได้ไหม เออ ให้พี่พลอยเปิดให้ พี่พลอยเปิดได้เด้พ่อ ดูนะพ่อ ดูพี่พลอย นั่น ประตูบ้านหลังเนี้ย น้องเพชรเปิดไม่ได้ แต่พี่พลอยเปิดได้ คือยังไงรู้ไหม เขาไม่รู้ ยัง พี่เพชร น้องเพชรน่ะยังไม่รู้เทคนิค